สวัสดีครับ รีวิวรถ 1 นาทีโดยรถบ้านสุขุมวิทสาขา 2 วันนี้ขอเสนอ Isuzu D-Max Spark นะครับ 2.5 ดีเซล Common Rail คันนี้ใส่ล้อแม็ก RPF1 ขอบ 18 นะครับ รถสภาพดีมาก ๆ ครับ สวยไม่เคยชนไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ราคาอยู่เพียง 329,000 บาทนะครับ ผ่อนก็ประมาณ 6,000 บาท ภายในนะฮะจะเป็นเบาะหนังสีเทา รถบ้านสุขุมวิทตั้งอยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 105 ลาซานนะครับ สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0896147777 มาไม่ยากนะครับ ทักไลน์มาก็ได้นะครับผม ทรงดีมากครับคันนี้ สวยเตี้ย ซื้อง่ายขายคล่องอะไรถูก ขอบคุณครับ